สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Minecraft กับ map The Mountain Legend นะครับผมวันนี้เราครับก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันครับผมว่า command ใน map ผมเนี่ยซ่อนไว้ไหนกันแน่โอเคมาโดยเริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเตรียม plan ในการทำ map ก่อนนะครับผมเช่นถ้าใครอยากจะทำ map ตีมอนก็ต้องวางขอบเขตแบบให้ดีนะครับผมโอเคโดยสิ่งที่ผมใช้ในการวางแผนแบบง่ายๆเลยก็คือในส่วนของตัวพลั่วครับผมอ่าถามว่าพลั่วมีประโยชน์ยังไงก็คือมีประโยชน์ทำให้ดินเนี่ยมันเป็นลักษณะประมาณนี้ สมมติว่า map ผมเนี่ยมีความกว้างประมาณนี้แล้วกัน สมมติ map เรามีความกว้างประมาณนี้ สมมติเมื่อเราได้ command block มาแล้วจะสมมติทำบ้าเลยวะ แล้วทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่า command block เนี่ยมันวางได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนแบบนี้แนวตั้งและแนวนอนไม่มีผลนะผมแต่มันจะมีผลอยู่อย่างหนึ่งก็คือการโหลดของ command นั่นเองอ่ะก็เวลาต่อ command ผมแนะนำว่าให้ต่อเป็นแนวนอนแบบนี้ มันจะดีกว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอยู่ใกล้ map อ่ะแล้วพอวาง command ตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วทำไงต่อ ตรงนี้นะครับผมเราครับก็หาฉากอะไรมาทำให้มันสวยๆครับผมอ่ะฉากก็ประมาณนี้แล้วก็ก่อให้มันสูงขึ้น ตกแต่ง detail ให้มันแบบว่าเวลาคนมองเนี่ยมันจะได้ดูไม่เรียบจนเกินไปอะไรประมาณนั้นเลยเนาะแล้วเวลาเราทำระบบเนี่ยเราก็ทำนอกแบบแบบนี้ได้เลยครับผมอ่ะแล้วถ้าเกิดว่ามี command ไหนที่จำเป็นต้องวางภายในจริง ๆ แล้วเราเลี่ยงไม่ได้แล้วบางทีเนี่ยเรากลับมาเราไม่รู้ว่า command มันอยู่ตรงนั้นเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครอยากจะทำจริงๆเนี่ยให้หาบล็อกที่แตกต่างครับผมอ่ะอย่างเช่นตรงนี้อาจจะเป็นประตูแบบประตูลับก็ได้ แล้วทีเนี้ยเราต้องการที่จะ develop เราเอา command วางไว้ด้านล่างแบบนี้ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเราวางดินเนี่ยแน่นอนว่ามันลืมแน่นอนครับผม ดังนั้นผมแนะนำถ้าเรายังทำแบบไม่เสร็จ แล้วเราคิดว่าตรงนี้เนี่ยเราจะไม่กลับมาแก้มันอีกแล้วเนี่ยให้ใส่บล็อกที่มันแตกต่างกันไว้ก่อน อืม หรือใครอยากจะใส่เป็น beacon ให้มันชี้แสงขึ้นก็ได้นะ แล้วเวลาเพราะว่าเวลาเราพัฒนามันจะได้ไม่งง แล้วก็ไม่ลืมนะครับผม อืม นี่ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากวางด้านในอีก อย่างเช่นคำว่าพวกคำสั่งที่แบบว่าเอาให้แท็กอะไรเงี้ย ก็วางแบบนี้ นี่ประมาณนี้ครับผม อ่ะ โอเคสำหรับเทคนิคสำหรับในวันนี้ก็จบกันแล้วขอบคุณทุกคนมากเนาะที่ติดตามชมผม ส่วนในส่วนของตัวระบบ เอ็ม เอ็ม โอ เนี่ย ถามว่าเฮ้ยทำไมมันนานจังวะหานะห้าหกวันแล้ว ถามว่าเสร็จยังเสร็จแล้วผมแต่ว่าตอนนี้กำลังตัดคลิปอยู่เพราะว่ามันทำนานมากๆทำนานแบบนานมากๆเลย ดังนั้นก็ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ